ตื่นเช้ามากข่อยก็ได้หัวได้ยิ้มได้แย้มโลด มันก็เป็นสิทธิของข่อยที่ข่อยต้อง ข่อยก็เว้าตามความจริงเนาะกาแฟกับกาแฟ กาแฟละกินละงาม กาแฟกินแล้วงาม อืม อันไหนความสวยความงามผู้ใดสิบ่อยากกินเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาหาข่อยบึมบัมบึมบัมพี่น้องทั้งอัน คอมเมนต์มาหาข่อยทั้งอัน เอ่อ Messenger มาหาข่อย ยิ่งกว่า นะคะ อืม มาหาแบบบึมบัมบึมบัม กาแฟเอียงแม่จูนซันขอยบ่ฮู้ ขอยบ่รู้จักอีหลีกาแฟเอียง สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ซาร่านะจ๊ะจากซิดนีย์นะคะ นะคะ สวัสดีพี่น้องกาแฟเด้อพี่น้อง ดูแน่จ้า <laughs> แม่แหม่ม คอมเมนต์มาบึมบัมบึมบัมบึมบัม บึมบัมบึมบัมมาหาข่อยเอาพี่น้องค่ะ แต่สิมาหลายโพด ขอโพดเรื่องกาแฟซื่อๆกับสิมาหาข่อยอัน ว่าแนวนั้นแนวนี้ โบวีกับพ่อโบวีว่าสั่นกาแฟ <laughs> กินแต่กาแฟนาริตาค่ะแม่ถุนกาแฟนาริตาคือสวยคือเลิศคือปังอยู่แล้วจ้า โกโก้กาแฟ นาริตะนะคะพราวชามิงดีท็อกคือเลิศอยู่แล้วนะคะฝากร้านได้นะคะทุกคนค่ะตลกน้อแม่จูนว่าสัน เอา แต่ข่อยพูดซื่อๆข่อยตื่นเศร้าขึ้นมากกว่ากับโพดของข่อย เป็นสี่ นะคะ เดี๋ยวมันสิมีมันมีคนแอดมามันมีคนแอดมานะคะ เพื่อสิมา สอดรู้สอดเห็นนะคะเพื่อ สิมาถามนะ อืม ข่อยคุยกับโบวีข่อยกับพีทเอา พี่น้องค่ะ ข่อยเขาเป็นในไหลโบวีข่อยกับพีทเอา โบวีรู้ทุกอย่างแต่ไม่ได้พูด ก๋วยจับล่ะก๋วยจับจ้า กินก๋วยจับแล้วกินกาแฟแล้วก็กินก๋วยจับค่ะ อืม กาแฟ <laughs> ตลกเนาะแม่จูนว่าสั่น เป็นตาแซ่บแถวว่าสั่นแซ่บอยู่จ้า ก๋วยจับโครงไก่จ้าทำกินเอง กาแฟ กาแฟ อันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะคะ พี่น้องที่คอยติดคุก ที่คอยติดคุกที่คอยไปขึ้นทรงขึ้นศาลเขากลับไปเมืองไทยก็สิบ่ได้ขึ้นศาลบอกครับพี่น้องค่ะ เขาสิบ่ฟ้องเขาบอกเฮ้อเที่ยเขาร้อนโตนะนะ เที่ยเขาร้อนตัวนะพี่น้อง รักแม่ที่เป็นแม่นคนตรงๆนี้แหละจ้ะ นะคะพี่น้องตรงมาตรงกลับความสุขของค่อยนะคะ ตรงมาตรงกลับนะคะไม่เสแสร้งไม่แกล้งนะคะต่อหน้าอีกอย่างนึงลับหลังอย่างนึงไม่เอานะคะ กาแฟค่ะกาแฟ คอยคอหัวเด้อแมว <laughs> กาแฟโกโก้นาริตะข้าวชามิงนะคะ คอลลาจอกคอลลาเจน ดีหมดจ้ะ แต่กับกาแฟตัวนี้ข่อยบ่เคยได้ยิน นะครับพี่น้อง ข่อยนอนอยู่เตียงอยู่ข่อยเห็นเอาเขาว่า โบวีกับพ่อโบวี โบวีนั่งกับอยู่ส่วนของนาง นะฮะ แต่อย่าให้นางออกมาพูดนะนางรู้หมดนะแต่นางไม่อยากพูดเฉยๆมันบอก สวัสดีค่ะ เหมียวสวัสดีค่ะ นะกาแฟกับกาแฟ ไม่เคยได้ก้าวก่ายใครนะคะแต่อย่ามายุ่งนะคะ พี่น้องคะคอยโพสของข่อยลอยๆ คอยโพสของข่อยลอยๆพวกจะเดือดร้อนติ่งมันเข้ามาเยอะนะ เขามาสอดแนมเขามาถามเยอะนะ อืม สวัสดีค่ะอร่อยไหมคะอร่อยจ้า สวัสดีคุณเพื่อนนะจ๊ะอาทิตยานะคะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ บอกเลยอย่ามายุ่งกับฉันนะ ถ้ามายุ่งกับฉันนะฉันไม่ปล่อยคุณไว้แน่นะคะ พวกติ่งทั้งหลายเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คุณครับเขามาถามแบบไหน ไอ้โบโพดแล้วหนึ่งชั่วโมง มึงจำคำกูไว้มึงอย่า มึงจะอยู่ มึงจะอยู่ไม่สุขเอาเขา ก๊อปปี้เขาทุกอย่างแต่บอกคือเขาจักอย่าง อ๋อ พิซซ่าล่ะกลับไทยวันไหนคะน้องจูนนะสันกลับไทยวันที่ยี่สิบเอ้ยกลับไทยวันที่สิบเก้าค่ะอยู่กรุงเทพหนึ่งอาทิตย์นะคะ นัดกันกับแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ค่ะ นะ กาแฟนี่ กาแฟนี่ อืมกินนะ อย่านะคะ อย่ามาสลวนฉันนะ นะเห็นไหมเห็นไหม ฉันก็อยู่ของฉันเจ้ากระไดนะว่า เดี๋ยวแต่สกินเขา ทำตลกก็น่ารักขอบคุณค่ะเหลือแต่สิน เหลือแต่สิเลียนแบบกินเขาเขา ว่าเขากินเขาแบบใด นะคะ ความคิดไม่มีเป็นของตัวเอง นี่ไงมาแล้วนะคะใครสนใจกาแฟโกโก้เลกัดเดี๋ยวปักหมุดให้นะ ผู้ใดนี่ติดต่อกับพี่คนนี้ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวปักหมุดให้เลย นะ สวัสดีค่ะแม่จมยัง <laughs> ไอ้แตงมีคนมา มีคนมาถล่มแม่ มีคนมาถล่มแม่แม่แค่โพสบอกว่า อันโพสที่เมื่อเช้านี่แหละค่ะ จะไม่ลบนะคะ คอมเมนต์ประมาณร้อยกว่า กดไลค์ประมาณพันกว่า อืม อืมอืม อืม อืมอืม ชื่อน้องปานะคะใครสนใจกาแฟโกโก้นาริตะเนี้ยสั่งได้กับน้องปานะปักหมุดให้แล้ว มีคนทักเข้ามามีคนมาถาม อืม ทำไมคนนี้ชอบพูดให้เป็นน้องคนนี้ฉันไม่ได้พูดให้ หน้าลิงซื่อๆแม่บ่แม่นนกเลยอะบ่แม่นนกแก้ว หวี ไอแตง นกแก้วมันกันยังมีสมองนะสัว อืม คุณทำอะไรเราก็ยินดีด้วยเราไม่ได้ว่านะคะแต่ไม่เคยเห็นเฉยๆกาแฟ กาแฟอ่าอันนี้น่ะ อันนี้ไม่ได้พูดนะไม่ได้เอ่ยนามด้วยนะคะ เจ๊ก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  อุ้ยเสียงหน้า แต่ยากับคือ ปลาทองหรือเปล่า หญิงบัว หญิงบัวปลาทองหรือเปล่าวะซะ เขาระดับไหนแล้วคุณระดับไหนแล้วนะคะ แต่ก็ยินดีด้วยนะคะขอให้ปังๆด้วยนะคะ อืม อันนี้ถือว่าชมนะไม่ได้ว่า แต่ไม่ชอบแค่นั้นแหละ แซ่บจ้า อืมอืม เดี๋ยวว่าปลาทองจ้าสงสารปลาทอง อืม ปลาดูดฝุ่นเหรอ ถ้าบ้านเราเขาก็เรียกปลาดูดฝุ่น ถ้าทางเมืองนอกเขาเรียกปลาช็อกเกอร์ ชอบดูดเอาความคิดของคนอื่นไป ไปคิดแทน สวัสดีคุณแม่ทางฟินแลนด์ด้วยนะคะ จมอย่างหนึ่ง สวัสดีน้องดีวายนะคะ มันน่ารักนะคะอืม จ้า ปลาทองก็น่ารักนะคะปลาดูดฝุ่นก็ยิ่งน่ารักค่ะ ได้อะไรกินข้าวจ้ากินก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยจั๊บ โครงไก่นะคะ ก๋วยจั๊บโครงไก่กินกาแฟแล้วแล้วค่ะกินก๋วยจั๊บโครงไก่ นะ <laughs> อย่ามายุ่งกับฉันฉันบอกแค่นั้นแหละนะ อย่ามาคิดจะยุ่งกับฉันอืม ฉันก็ไม่เอาฉันคุยกันกับโบวีแล้วฉันก็ไม่เอาไว้แน่นะคะอย่าเอ่ยชื่อฉันเด็ดขาด นะ มันมีสิ่งเข้ามาสอดแนม นะฮะ พวกติงทั้งหลาย ปลาทองไม่เกี่ยวกับลิงนะ แต่ปลา อุ้ยแต่ปลายอไม่น่ารัก อะไรคือปลายอไม่เข้าใจแตง อะไรคือปลายอ อะไรก็น่ารักหมดใจยกเว้นจุดจุดจุดนี่แม่รู้ นึกถึงตอนถ่ายคลิปกับเขาบ้าง หืมไปเกาะกระแสเขาดังอย่างงู้นอย่างนี้ เบ้าบ่ได้มันสิปิว จ้ะแต่ก่อนฉันก็อยู่วงฉันก็ถ่ายฉันก็ถ่ายกับทุกคนไม่ได้เน้นแค่ สองคนนะคะ อยากให้ฉันถ่ายคลิปให้ดูฉันก็ถ่าย อืม ในเมื่อคุณอุดหนุนชุดนอนฉันบอกว่าฝากให้เขาน้องเขาหน่อยถ่ายคลิปให้แม่ดูด้วยนะก็ถ่าย นะคะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว นะคะ การเวลามันเปลี่ยนไป ความดีมีอยู่นะคะนึกถึงอยู่ความดี แต่ความมันไม่ดี ฉันออกมาพูดนี้มันมันผิดเหรอ แล้วมันโดนกับคุณแล้วมันผิดเหรอ นะคะ มันมีอีนึงอีอ้วนอ่ะอีปากดีๆ เขาส่งมาให้ฉันหมด อย่าปากดี คนเหมือนฉันนี่ไม่เก่งแต่ปากจ้ะ มันจะเป็นแบบนี้พูดตรง พอเราพูดตรงไป ก็เกลียดกระช่างเฮ้าเพราะเฮ้าเบาๆแต่เกลียดกระช่างเฮ้าคือเก่า อืม แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเราค่ะถูกต้อง อ่าฮะ พอฉันนิ่ง ก็หาว่าฉันไม่โต้ตอบ ก็ยิ่งได้ใจ พอฉันโต้ตอบกลับไปพอฉันด่าจ๊ดๆไปทำเป็นรับไม่ได้ สันดานมนุษย์ พอพูดความจริงไปทำเป็นรับไม่ได้ นะฮะ จัดเลยเด้อแม่จูนเดี๋ยวคอยเสียค่าปรับให้จ้า ไปประกันคอยในเด้อ ก็แหงหมายหัวขอยใบอยู่ กินหน้าอร่อยค่ะเขาเขาแมงแหงหมายหัวขอยใบอยู่ เหลือแต่สิเฮ็ดสระว่ายน้ำคือเขา ให้เบาซะ อืม กินหน้าอร่อย ได้เลยจ้ะขอให้บอก นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เรื่องเมื่อคืนเหมือนกัน ที่แม่แพรว ไลฟ์สดน่ะน้องน้ำตาลน่ะ โอ้โห พอเขาไลฟ์ให้ดูก็ว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ พอเขาไม่ไลฟ์ให้ดู ก็ว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้อีก อยากให้ลองคู่อย่างโน้นอย่างนี้ กำหนดชีวิตเด็ก ข่อยเห็นเบิร์ดหมดขึ้น เห็นหมดนี่แหละ ไม่อยากให้มีดราม่านะคะ เจ้าก็ไหลร้องเพลงของข้าเจ้า น้ำตาลมันเมื่อย ชอบเต้นแน่ อันนี้คิดค้นหาแต่คำพูดมาพูด ให้คน พ่อบ่ไล่ก็ว่า ไล่แล้วก็มีดราม่า แต่จักเงี้ยคนเนาะ แต่เขาก็ห้ามความคิดไผบ่ได้หรอกแต่ความคิดที่มา สร้างกระแสมาปั่นมันก็ไม่ดี เข้ามาถ้าจะเข้ามาแบบนี้เข้ามาดูแล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ดีกว่า แม่นบ่ล่ะ หรือว่าหิวแสงก็ไม่รู้ ขอโทษนะคะเด็กๆเขารักกันดีค่ะ มีแต่พวกคุณนั่นแหละพวกปั่น กาแฟกาแฟพี่ปาค่ะ กาแฟพี่ปาสั่งได้นะคะแม่จูนเป็นคนปักหมุดให้เอง ฝากร้านได้นะ กาแฟโกโก้นาริตะเนี้ย จากชลบุรี นะคะ ใครสนใจนะคะสั่งได้เลยนะคะกาแฟโกโก้นาริตะ เดี๋ยวของจูนก็จะได้ขายขายพร้อมกับชุดนอนขายพร้อมกับกาแฟไปด้วยพาวชัมมิ่งไปด้วยบางทีอาจจะจัดโปร สั่งกาแฟ สอง แถมหนึ่ง สั่งกาแฟสามแถมชุดนอนหนึ่งอย่างนี้ก็มี นะคะ วางแผนได้เบิดแล้วนะคะ ไม่ซื้อถือว่าพลาด อืม เล็กหน่อยมันหักแพงกันกระดอ อีพวกเขามาคอมเมนต์ ทำไมน้ำตาลไม่ได้ร้องทำไมน้ำตาลหน้าบูดหน้าบึ้งจัง อืม อีน้ำตาลเสียงไม่เพราะว่าวทั้งอีน้ำเลยอีน้ำตาลเสียงไม่เพราะหยุด
Darling,
หืม
you can take more leaves or something. Can you light it, please? Nee, we have light.
ภาษานี้ เอ๊ะ แลน้ำกุ่นอย่างตะแม่หนี ย่านให้กูหนี หมาก็ดี นะคะกลับมาแล้วค่ะ พี่น้องคะ ย่างลงไปเอาของให้ผัว ผัวปวดขา เบิดแล้วค่ะพี่น้อง นั่นแหละกาแฟนะกาแฟ กาแฟ แม่จูนพูดถูกต้องเลยจ้ะเขาไลฟ์ให้ดูเฉยๆก็ดูเฉยๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเข้า ไม่จำเป็นต้องไป เจ้าที่เจ้าการเด็กๆ เขาเด็กๆเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแม่จูนเด็กๆเขาเหนื่อยนะคะเพราะว่าเขาก็ซ้อมด้วย แต่พวกเจ้ายังเมื่อยพวกเจ้ายังเมื่อยด่ามาพวกเจ้ายังเมื่อยพิมพ์และที่เห็นมันเกิดด่ามาเห็นอย่าง สวัสดีค่ะแม่จูนน้ำฝนน้ำฝนสวัสดีค่ะ บ่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ได้ นะฮะขับไปเบิ่งก็ได้ อืม ปั่นเพื่อจะสร้างกระแสปั่นนู่นปั่นนี่ นะฮะ แทนที่สิอวยแต่คำดีๆแนะนำแต่คำดีๆ เพราะฉะนั้นสีแต่จะของโอ้ คอยละนาย โยงใส่ทางผุนโยงใส่ทางขี่ให้มันเป็นปัญหา เด็กหน่อยเขาซ้อมเขาก็เมื่อยแต่ต้องเข้าใจเขาบ้าง อืมคนทำมันเมื่อยว่าเป็นบ่ เตือนเครื่องสูบน้ำสูบไปโดนๆมันก็ยังดับ ในเขาจะเป็นแอดมินอีกในจะกองซุ่มกองในจะกองซุ่มอีกเขาเห็นงานมาสวัสดีค่ะแม่จูนจากที่สังเกตเด็กๆเขาวางตัวดีนะรักกันช่วยเหลือกันอย่าจับคู่ให้เด็กๆเลยคนที่ คอยแซะขอให้หยุดถ้ารักและหวังดีกับเด็กๆเราคอยดูความเติบโตของ ทุกๆคนแมนค่ะถูกต้อง อืม คอยแซะคอยนั่นคอยนี่ นะ นะใครสนใจกาแฟนะคะโกโก้นาริตะเนี่ยสั่งได้นะคะตัวแทนนะเนี่ย ตัวแทนเด้อนี่เด้อ นะคะฝากร้านได้เด้อใครจะขายอะไรนะคะพี่น้องคะนะคะ กาแฟนะกาแฟ <laughs> เขาบอกไปย้ำเดียวเขาก็หัวย้ำนะ ข่อยก็ไม่อยากหัวนะ <laughs> โอ๊ยวันนี้รู้สึกแบบว่า กาแฟเจ๊กๆ ข่อยกลับไปเมืองไทยนี่เขาแจ้งจับข่อยกัน อันนี้ข่อยในเด้อพี่น้องเด้อ แม่นเขาแคปข่อยแคปเสียงข่อยไปลง TikTok หรอบอก กลุ่มเขาใน TikTok แห่งหลายอยู่อืม ซอยข่อยในเด้อพี่น้องค่ะ ชั่วโมงบินมันต่างกัน กับความคิดแต่ก็ดีที่มีความคิดแบบนั้นแต่แต่มันก็เป็นความคิดไม่ใช่ความคิดของตัวเอง <laughs> เป็นหรอคะผู้ใดก็อยากเลียนแบบมันแหละของมันขายดีผู้ใดก็อยากเลียนแบบคิดได้นี่แหละ อืม ของมันขายดีใครๆก็อยากเลียนแบบนะคะ บ้านหลังใหญ่ๆทำได้เหมือนเขาก็ดี นะอืม เราไม่ได้ว่า แต่อยากให้มีความคิดเป็นของตัวเองบ้างนะจ๊ะอืม เนาะ พี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะฝากไรเดอร์กาแฟโกโก้นาริตะนะคะชุดนอนมาดามจูนนะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะอืมมาบอกเรื่องกาแฟซื้อกาแฟค่ะกาแฟ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่ค่ะอืมเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง นะคะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังแบบยั่วๆนะคะ อืมขออย่างเดียวอย่าเอ่ยชื่อฉันแค่นั้นแหละถ้าเอ่ยชื่อฉันเมื่อไหร่ฉันตามถึงที่ไม่กลัวนะคะ ไม่เคยกลัวค่ะ คนอย่างอีจูนไม่เคยกลัวค่ะ เป็นความคิดของคนอื่นค่ะแม่จูนแค่ยืมมาคิดจานะคะคนอย่างเหมือนอีจูนไม่เคยกลัวค่ะอืม เพราะว่าฉันไม่ได้เคยฉันไม่ได้ทำอะไรผิด นะฮะฝากไว้ให้คิด แต่อย่ามาแขวะฉันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินนะคะอืมฉันพูดในเรื่องฉันพูด ในทางของฉัน สิ่งไหนมันเป็นความจริงก็คือความจริงนะคะอืมคุณจะหนีความจริงไม่ได้ นะคะแค่นี้แหละไปแล้วนะคะกาแฟนะกาแฟกาแฟ กาแฟ นะคะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ